Good morning ค่ะ student ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ teacher ต่ายนะคะ ก็จะมาติวนะคะ ข้อสอบปลายภาควิชาภาษาไทยนะคะ ให้ student นะคะ เปิดหนังสือเรียนเล่มหลักภาษาและการใช้ภาษานะคะ ให้เปิดไปที่หน้าหกนะคะ เป็นคำศัพท์น่ารู้นะคะ ทั้งหมดนะคะ ให้นักเรียนนะคะไปอ่านดูนะคะว่าแต่ละคำนะคะมีความหมายว่าอย่างไรนะคะ กิจการแชร์เชือนเซ็งแซ่ ดินพอกหางหมู ประวัติ ผัดวันประกันพรุ่ง พร้อมเพรียง มอบหมายเรือนนะคะ ว่ามีความหมายอย่างไรนะคะ หน้านี้เชื่อต่ายจะออกข้อสอบนะคะอ่าต่อไปให้เปิดไปหน้าที่สิบสามนะคะอ่าก็จะเป็นคำที่มีตัวสะกดเป็นสระโอนะคะ อันนี้คือสระโอที่ใช้รูปสระโอนะคะกอโกจอโอโจงอโอโงชอโอโชนะคะ แล้วก็คำที่มีตัวสะกดสระโอแต่เป็นลดรูปทั้งหมดนะคะ ก็คือไม่มีรูปสระโอให้ปรากฏให้เราเห็นแต่เวลาสะกดก็จะมีสระโอนะคะ เช่นกอโอบอกบจอโอมอจมงอโององงชนชนนะคะ หน้านี้ออกข้อสอบนะคะ ต่อไปเปิดไปหน้าที่สิบเก้านะคะ มารยาทในการอ่านหนังสือนะคะ ควรปฏิบัติดังนี้ข้อหนึ่งขณะที่ผู้อื่นอ่านหนังสืออยู่ ไม่ควรรบกวนด้วยการพูดคุยหรือเดินเสียงดัง โดยเฉพาะการอ่านหนังสือในห้องสมุดนะคะ ไม่ควรยื่นศีรษะเข้าไปอ่านกับเพื่อนด้วยนะคะ ข้อสองอย่าพับหรือฉีกหนังสือหน้าที่ต้องการ ควรคัดลอกหรือถ่ายสำเนาแทนนะคะ ถ้าเราชอบหนังสือหน้านั้นเป็นภาพสวยก็ให้เรานำไปถ่ายเอกสารถ่ายสำเนานะคะ หรือว่าวาดรูป ข้อสามเมื่อขอยืมหนังสือจากห้องสมุดนะคะ หรือจากบุคคลอื่นมาอ่าน ให้เรารีบคืนทันทีที่อ่านจบ แล้วก็เราไม่ควรขีดเขียนอะไร หรือว่าวาดรูปบนหนังสือเล่มนั้นนะคะ ข้อนี้ก็ออกข้อสอบนะคะ ต่อไปให้เปิดไปหน้าที่ ยี่สิบห้า เพจ ยี่สิบห้า นะคะ เรื่องสนุกแบบไทยนะคะ ก็คือหน่องนะคะ นั่งคุยกับคุณพ่อเรื่องการละเล่นในปัจจุบัน แล้วก็การละเล่นแบบไทยในอดีตนะคะอ่าคุณพ่อก็ได้พูดถึงการละเล่นแบบไทยในสมัยโบราณนะคะ ก็จะมีจ้ำจี้ ขี่ม้าส่งเมือง งูกินหาง ตะเข้ตะโขง มอญซ่อนผ้า ม้าก้านกล้วย อีตัก ลีลีข้าวสาร หมากเก็บนะคะ การเล่นแบบไทยทำให้เด็กๆได้พบปะกัน ได้เล่นร่วมกัน มีน้ำใจนักกีฬา รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยนะคะทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ และก็เป็นการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไทยนะคะ ส่วนการเล่นแบบปัจจุบันนะคะ ก็คือมาจากพวกฝรั่งต่างชาตินะคะ ชาติตะวันตกก็เช่น เอ่อ การเล่นเกมคอมพิวเตอร์ การเล่นเกมในโทรศัพท์นะคะ เอ่อ การต่อจิ๊กซอว์ การต่อบล็อก การเล่นบาสเกตบอล การเตะฟุตบอลนะคะ อันนี้คือการเล่นในปัจจุบันนะคะ อ่าต่อไปเราจะดูกันในหน้าที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ก็จะเป็นคำศัพท์หน้านี้ก็ออกข้อสอบเหมือนกันนะคะ ก็จะมีคำว่าเกม กิจวัตร เทคโนโลยี เปรอะเปื้อน วัฒนธรรม สมัย สัญญา อดีต อนุรักษ์ อุปกรณ์นะคะ เชื่อต่ายก็จะถามว่าอ่ะยกตัวอย่างนะคะ เกม มีความหมายว่าหมายถึงอะไรนะคะ กิจวัตร มีความหมายว่าอย่างไรนะคะ ประมาณนี้เนาะ ให้นักเรียนไปอ่านแล้วก็จำมานะคะ ต่อไปเราจะไปกันในหน้าที่ ยี่สิบเก้า นะคะ อ่ะ ข้อสอบที่จะออกก็คือมาตราแม่กลมนะคะ มาตราแม่กลมคือคำที่พยัญชนะต้นผสมกับสระต่างๆ แล้วก็ว่ามีมอม้านะคะ มีมอม้านะลูก เป็นตัวสะกด เช่น กออุมอกุม จออุมอจุมเอกจุม ปอมปอไม่โทป้อม รออีมอริม ซออัวมอซัวไม่โทส้วม หอโอมอโหม กอโลมอกลม มอม้าสะกดนะคะ ต่อไปหน้าที่ สามสิบ นะคะ จะเป็นมาตราแม่เกยนะคะ ก็คือคำที่พยัญชนะต้นผสมกับสระต่างๆ และมียอยักษ์นะคะ เป็นตัวสะกดเราเรียกว่าแม่เกยนะคะ เช่น อ้อย ออยออย ไม่โทอ้อย กออายอกาย ดอโอยอโดย สโอยอสวย สอายอสาย คอยอคอย รอโอยอโรย อ่ะ ต่อไปเราไปดูกันในหน้าที่ สี่สิบห้า นะคะอ่ะก็จะเป็นเรื่องพระสรรพสิทธิ์นะคะ พระสรรพสิทธิ์เนาะ ชาติที่แล้วพระสรรพสิทธิ์นะคะ เกิดเป็นนกกระจาบนะคะ มีตัวผู้กับตัวเมียนะคะ เป็นผัวมี เอ่อ ผัวเมียสามีภรรยากันนะคะ อ่ะ นกกระจาบตัวผู้นะคะ คนที่เป็นสามีเนี่ยเขาบินออกไปหาอาหารในป่า แล้วก็ไปติดอยู่ในดอกบัวนะคะ ทำให้บินกลับบ้านไม่ได้ในตอนเย็น เพราะว่าในตอนเย็นเนี่ย ดอกบัวมันก็จะหุบนะคะ ตอนเช้ามันจะบานนะคะขณะนั้นนะคะ ไฟก็กำลังไหม้ป่า ทำให้แม่นกกระจาบเนี่ยนะคะ เสียใจมากเลยนะคะ ที่ลูกนกในรังตายหมดนะคะ แม่นกกระจาบก็คิดไปต่างๆนานาว่า พ่อนกนอกใจไปหานกตัวเมียตัวอื่นนะคะ แม่นกกระจาบก็เลยบินเข้ากองไฟตายตามลูกก่อนที่จะบินเข้าไว้ก็อธิษฐานว่าชาติหน้าขอให้เกิดเป็นผู้หญิงแล้วก็ไม่พูดกับชายใด พ่อนกกลับมาทันเห็นแม่กระจาบบินเข้ากองไฟก็เลยอธิษฐานว่าชาติหน้าขอเกิดเป็นชายแล้วก็ขอให้แม่นกกระจาบพูดหาตนเองนะคะ แล้วก็แม่นกกับพ่อนกก็ไปเกิดเป็นพระสรรพสิทธิ์แล้วก็นางสุวรรณเกสรนะคะ แล้วก็ระหว่างนั้นนะคะ พระสรรพสิทธิ์ก็สามารถนะคะใช้สติปัญญาของตนเองนะคะทำให้นางสุวรรณเกสรพูดด้วยได้นะคะ ก็เลยได้แต่งงานกันได้อภิเษกสมรสนะคะ พระสรรพสิทธิ์เนี่ยค่ะเขาก็มีพี่เลี้ยงนะคะ เป็นคนรับใช้นะคะ พี่เลี้ยงเนี่ยก็เป็นคนที่มีจิตใจอิจฉาริษยาพระสรรพสิทธิ์นะคะ ตัวเองก็อยากเป็นพระมหากษัตริย์อยากเป็นคนรวยบ้างนะคะ วันหนึ่งได้ไปเที่ยวในป่านะคะ ก็เลยได้ถอดหัวใจนะคะของตัวเองใส่เข้าไปในร่างของพระสรรพสิทธิ์นะคะพระสรรพสิทธิ์ก็กลายเป็น เนื้อเนื้อทรายนะคะไปเดินอยู่ในป่านะคะแล้วก็เข้ามาในร่างนกแก้วแล้วก็บินไปหานางสุวรรณเกสรนะคะเล่าความจริงให้ฟังแล้วพระสรรพสิทธิ์กับนางสุวรรณเกสรก็ร่วมมือกันนะคะทำให้ พระสรรพสิทธิ์ตัวปลอมหรือว่าพี่เลี้ยงนั้นโดนจับ ไปฆ่านะคะ อ่าต่อไปนะคะ เราจะไปดูกันในหน้าที่ห้าสิบสามนะคะตรงนี้ก็ออกข้อสอบนะคะก็จะเป็นอักษรกลางให้นักเรียนดูในบ้านนะคะอักษรกลางก็จะมีกอไก่จอจานดอชดาตอประตักดอเด็ก ตอเต่าบอยไม้ปอปลาออ่างนะคะอ่าเวลาจำเทคนิคในการจำนะคะอักษรกลางก็คือไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งนะคะอักษรกลางไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งนะคะอ่าเรามาดูตัวอย่างกันนะคะคำว่ากาวเป็นอักษรกลางใช่ไหมคะเพราะว่ามีกออะไรคะมีกอไก่ตรงนี้ต่อไปคำว่าจีจอจานนะคะพี่นะอ่าจีก็เป็นอักษรกลางนะคะต่อไปคำว่า แปงนะคะปอปลาก็เป็นอักษรกลางนะคะ ต่อไปคำว่าโอยออ่างก็เป็นอักษรกลางนะคะไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งนะลูกนะอ่าต่อไปเราก็ไปดูกันในหน้าที่ห้าสิบสี่นะคะ การผันวรรณยุกต์กับอักษรสูงนะคะอักษรสูงก็จะมี ขอไข่ขอขวดชอชิงถอฐานถอถุงผอพึ่งฝอฝาสอสลาสอฤษีสอเสือหอหีบนะคะอ่าหลักการท่องจำก็คือผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันนะคะผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน ผีผอพึ่งฝาก ฝอฝาข้าวขอไข่กับขอขวดสองตัวนะคะสารอ่ะ มีสอเสือสอฤษีสอสลานะคะสามตัวสารนะคะ ผีฝากถุงข้าวสารให้หอหีบตัวเดียวนะคะ ฉันคือฉอฉิงนะลูกนะ ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันนี่คืออักษรสูงการจำนะคะ อ่าคำว่าฝายเป็นอักษรสูงไหมคะเป็นนะคะฝากอ่าต่อไปคำว่าสอง สอเสือนะคะ อ่าสอเสือก็เป็นอักษรสูงนะคะต่อไปคำว่าแหหอหีบเป็นอักษรสูงไหม อ่าเป็นนะคะ ให้นะคะอันนี้คืออักษรสูงส่วนอักษรต่ำก็งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลกอันนี้ไม่ต้องไม่ต้องท่องจำก็ได้เพราะว่าขอให้เราจำอักษรกลางกับอักษรสูงให้ได้เนาะที่เหลือก็จะเป็นอักษรลายต่ำนะคะ คอควายคอคนคอระฆังงองูชอช้างซอโซ่ชอกระเชอ ยอหญิงทอผู้เฒ่า ขอโทษนะคะทอนางมณโฑทอผู้เฒ่านอเนนทอทหารทอธง นอหนูพอพานฟอฟันพอสำเภามอม้ายอยักษ์ รอเรือรอลิงวอแหวนรอจุฬาฮอนกคูกนะคะนี่คืออักษรต่ำก็จะมี คำว่าครูคอควายใช่ไหมเอ่ยอักษรต่ำ คำว่าฟืนนะคะฟอฟันมีไหมอ่ะฟืนฟอฟัน คำว่าลวงลอลิงนะคะนี่คือตัวอย่างอักษรต่ำนะคะ ต่อไปเราจะไปดูกันในหน้าที่ ห้าสิบหกนะคะ การพูดสื่อสารนะคะ เช่น การพูดทักทาย สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ เป็นภาษาที่สุภาพเมื่อเราพบเจอกันนะคะ ข้อสอง หน้านี้ของข้อสองนะคะ ข้อสอง การพูดแนะนำตัว เราจะพูดแนะนำตัวเมื่อเราเจอกลุ่มเพื่อนใหม่นะคะ เราจะทักทายโดยใช้ภาษาที่สุภาพ เช่น ในห้องเราก็มีเพื่อนใหม่ชื่อว่าเฟย่าใช่ไหมก็จะพูดว่า สวัสดีจ้า เธอชื่ออะไรจ้า เราชื่อตั้ม สวัสดีจ้า เราชื่อเฟย่า ยินดีที่ได้รู้จักนะ เราจะพูดแนะนำตัวเมื่อเราเจอเพื่อนใหม่ เจอคนที่เราไม่รู้จักนะคะ อ่ะ ต่อไปดูในหน้าที่ห้าสิบแปดนะคะ การพูดแสดงความคิดเห็นนะคะ เพื่อชี้แจงแสดงความเห็นต่อเรื่องที่ได้ฟังอ่านหรือว่าดูมานะคะ ข้อหนึ่ง ผู้แสดงความคิดเห็นตามความเป็นจริง ข้อสอง ผู้แสดงความคิดเห็นโดยไม่ลำเอียงเข้าข้างผู้ใด ข้อสาม พูดด้วยถ้อยคำที่สุภาพ ข้อสี่ มีมารยาทในการพูด ต่อไปนะคะจะเป็นเรื่องมารยาทในการพูดนะคะ หนึ่ง กล่าวทักทายผู้ฟังด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวล สอง เลือกเรื่องที่จะพูดให้เหมาะสมกับสถานการณ์วัยโอกาสและกาลเทศะ สาม พูดโดยใช้ถ้อยคำที่สุภาพ ไม่ใช้คำหยาบและไม่พูดกระโชกโคกฮาก สี่ กล่าวคำขอโทษเมื่อพูดผิด และควรกล่าวขอบคุณเมื่อได้รับการยกย่องชมเชย หน้านี้ก็ออกข้อสอบนะคะ อ่า ต่อไป เรามาดูกันในหน้าที่ หกสิบสี่ หกสิบสี่ นะคะ อ่า ก็จะเป็นเรื่องชาวบ้านบางระจันนะคะ ก็คือชาวบ้านบางระจันนี่เขาจะมีชีวิตอยู่ในสมัยกรุงศรีอยุธยานะคะ เขาจะร่วมมือกันต่อสู้กับกองทัพพม่า ชนะพม่าหลายครั้งมากเลยนะคะ ต่อสู้กับพม่าได้ถึงเป็นเวลาห้าเดือนเศษนะคะ สาเหตุที่เขาแพ้ก็เพราะว่าเขาไม่มีปืนใหญ่นะคะ ที่จะไปสู้กับพม่านะคะ กรุงศรีอยุธยาเมืองหลวงเนี่ยไม่ยอมให้ปืนใหญ่กับเขานะคะ กลุ่มชาวบ้านก็เลยต้องแพ้นะคะ ต่อไปชาวบ้านบางระจันเนี่ยเป็นกลุ่มบุคคลที่ควรได้รับการยกย่องเพราะว่าเขาทำความดีให้กับประเทศชาติให้กับประเทศไทยนะคะ เออเขามีความรักในชาติบ้านเมืองนะคะ มีความสมัครสมานสามัคคีกัน และยังมีความกล้าหาญนะคะ เราก็ควรยกย่องนะคะ ชาวบ้านบางระจันนะคะ ที่ทำเออที่ท่านได้เสียสละเนาะ ท่านเป็นบรรพบุรุษไทยที่ได้เสียสละชีพ เสียสละชีวิตเพื่อปกป้องประเทศชาติ ทำให้เราได้มีได้มีผืนแผ่นดินไทยอยู่นะคะ ในปัจจุบันเนาะ ต่อไปเรามาดูกันในหน้าที่หกสิบห้านะคะ ก็จะเป็นคำศัพท์นะคะ ให้นักเรียนไปจำความหมายมาเนาะว่าแต่ละคำนะคะ มีความหมายว่าไง ผนึก บำเรอ ประสิทธิ์ประสาท ระกา ระสำระสาย วีรชน เสบียง หัวเมือง อนุชน อนุสรณ์ อนุสาวรีย์นะคะ อนุสาวรีย์นะคะ ไปจำความหมายมานะคะ ต่อไปเราจะดูกันในหน้าที่หกสิบเจ็ดนะคะ คำควบกล้ำแท้นะคะ ก็คือคำที่พยัญชนะตัวหน้าจะเป็นกอไก่ขอไข่คอควายตอเต่าปอปลาผอผึ้งพอพาน มันจะออกเสียงนะคะพยัญชนะสองตัวพร้อมกันควบกล้ำนะคะ พยัญชนะตัวควบหรือว่าตัวที่สองจะเป็นรอเรือรอลิงวอแหวนนะคะ ยกตัวอย่างกอไก่ แล้วก็รอเรือ กราบกอบกอไก่รอลิงกลองกับ กอไก่วอแหวนกวางกวดขอไข่วอแหวน ขวานขวาน คอควายรอเรือ ครูคาวคอควายรอลิง คลี่คลายข้างคอควายวอแหวนความควักปอปลารอเรือ ปามปีดาพอพานรอเรือพริกไทย พอ พึ่งรอลิง แผลเผอตอเต่ารอเรือ ตรงตรอมปอปลารอลิง เปลี่ยนปลุก พอพานรอลิงพลุพาดนะคะ อันนี้คือตัวอย่างคำควบกล้ำแท้นะคะ ตัวสีส้มจะตัวเป็นตัวหน้า ส่วนรอเรือรอลิงวอแหวนจะเป็นตัวหลังตัวที่สองนะคะ ออกเสียง พร้อมกันนะคะ ต่อไปคำควบกล้ำไม่แท้นะคะ มันจะออกเสียงแค่ตัวหน้าตัวเดียวนะคะ จอจาน ซอโซ่ ทอทหาร สอ ศาลา สอเสือนะคะ ตัวควบตัวสองคือรอเรือนะคะ รอเรือจะไม่ออกเสียงนะคะ อ่ะ เรามาดูกันนะคะ จอจานรอเรือเช่นจริง เวลาเขียนมีรอเรือ แต่เวลาสะกดเวลาอ่านจออีงอจริงนะคะ ซอโซ่รอเรือไซอ่านว่าไซไม่มีรอเรือนะคะ เวลาอ่าน สอสารารอเรือเศร้านะคะ ซออาซาไม่โทเศร้าไม่มีรอเรือนะคะ สอเสือรอเรือสร้างนะคะ เวลาเขียนมีแต่เวลาอ่านไม่มีค่ะ ซออางอซาไม่โทสร้าง ทอทหารรอเรือทราบนะคะ ทอรอในเชื่อตาลืมบอกเนาะทอรอจะออกเสียงเป็นซอโซ่นะคะ ทอรอทอทหารเรือจะออกเสียงเป็นซอโซ่ ทราบจะออกเสียงเป็นซออาบอทราบไม่มีรอเรือนะคะทรายซออายอทรายแทรก ซอเอก็แทรกเห็นไหมคะว่ารอเรือหายไปทอรอออกเสียงเป็นซอโซ่นะคะ เวลาอ่านสะกดนะคะ อันนี้ก็ออกข้อสอบนะคะ แต่ถ้าทอกับรอควบกันแล้วออกเสียงก้ำกันสนิทก็จะ นับว่าเป็นคำควบกล้ำแท้ เช่น นิทาอ่านว่านิทาไม่ออกเสียงเป็นซอโซ่นะคะ ออกเป็นทอรออาทาเลยนะคะ อ่าต่อไปเรามาดูกันในหน้าที่ เจ็ดสิบเอ็ด นะคะ เจ็ดสิบเอ็ด การฟังและดูสื่อต่างๆนะคะ ดูข่าวการ์ตูนความรู้ละครนะคะ ให้ความสนุกสนานเพลิดเพลิน ได้รับความรู้เลือกฟัง วิธีปฏิบัติ เลือกฟังสิ่งที่เหมาะสมกับวัยนะคะ คิดวิเคราะห์สิ่งที่ฟังที่ดูมีประโยชน์หรือไม่นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไร สรุปสาระสำคัญของสิ่งที่ฟังและดู มีมารยาทในการฟังและดูนะคะ ตั้งใจฟังตั้งใจดูไม่ทำความรำคาญแก่ผู้อื่นนะคะ อันนี้เชื่อตาเดี๋ยวข้อสอบว่ารายการอะไรนะคะ ที่เหมาะสำหรับเด็กนะ นักเรียนก็ไปหาดูมาเนาะข้อมูลมา ต่อไปเราจะดูเรื่องฝันร้ายของก้องนะคะ ทำไมก้องถึงฝันร้ายนะคะที่ก้องสาเหตุที่ก้องฝันร้ายก็เพราะว่าก้องเนี่ยแอบเอาขยะนะคะ ขยะมีปริมาณไม่มากหรอกแต่ก้องเนี่ยแอบเอาไปทิ้งในคลองนะคะ ก้องคิดว่าเออขยะแค่นิดเดียวเทไปอ่ะ แม่น่ะแม่เอ่อคลองแม่น้ำลำคลองเนี่ยก็น้ำคงไม่เน่าหรอกน้ำในคลองคงไม่เน่าหรอกขยะแค่นิดเดียวเอง พอเทไปเสร็จแล้วก้องก็ กลับวิ่งกลับไปบ้านแล้วก้องก็รู้สึกผิดในใจค่ะที่แอบเอาขยะไปเททิ้งที่คลองหลังบ้านนะคะ ทีนี้ก้องก็ความรู้สึกที่ความรู้สึกที่ก้องรู้สึกผิดในใจที่ทำความผิดเนี่ยก้องก็เก็บไปฝันร้ายว่ามียุงตัวใหญ่นะคะบินเข้ามาจะกัดก้องทำร้ายก้องนะคะ ก้องก็เลยไปสารภาพความจริงกับคุณแม่ว่าก้องเนี่ยแอบเอาขยะไปเททิ้งในคลองนะคะเพราะว่าการที่เราไปเททิ้งในคลองเนี่ยจะทำให้แม่น้ำเน่าเสียได้นะคะถึงจะมีปริมาณไม่มากเนาะ ต่อไปเรามาดูกันในหน้าที่เจ็ดสิบเก้านะคะ ก็จะเป็นคำศัพท์นะคะไปจำความหมายมานะคะเกสรเขย่าคลองบริเวณเผลอมหึมาว่อนสล่างสารภาพอ่อนเพลียอิสระไปจำความหมายมานะคะ ต่อไปเราจะดูกันในหน้าที่เจ็ดสิบเอ็ดนะคะคำที่ใช้รอหันนะคะก็คือมีรอเรือสองตัว นะคะจะมีสระอะแล้วก็นอหนูสะกดเช่นกันไกก็เป็นกออะนอกันนอหนูสะกดนะลูกนะรอเรือสองตัวต่อไปคำว่าสันนะจัดสรร ก็เป็นโสอะนอสันคำว่ามันญาติโมอะนอมันนะคะ คำว่าสวรรค์หอวะนอหวันคำว่าบรรทัดบอะนอบันนะคะคำว่าพรรษาพออะนอพันอันนี้คือมีรอเรือสองตัวแล้วเขาไม่มีตัวสะกดเขาจะให้นอหนูเป็นตัวสะกดนะคะออกเสียงสระอะนะ ต่อไปข้อสอง มีรอหันรอเรือสองตัวนะคะแต่ว่ามีตัวสะกดจะออกเสียงสระอะแล้วตามด้วยตัวสะกดเช่นอันนี้มีรอเรือสองตัวคอควายตัวสะกดก็เป็นวออะคอวักแต่ว่าคอควายอยู่แม่แม่อะไรคะแม่กกก็เปลี่ยนเป็นกอไก่วออะกอวักนะคะวรรคตอนต่อไปพันหน้านาอันนี้นอเนนสะกดก็เป็นพออะนอพันนอเนนเป็นแม่อะไรแม่กวนก็เป็นนอหนูนะคะพออะนอพันพันหน้านาต่อไปพักพวกคอควายสะกดพออะคอพักเปลี่ยนคอควายเป็นกอไก่แม่กกนะคะเป็นพออะกอพักพักพวก ธรรมชาติอันนี้เป็นสระอำนะคะทออำธรรม มออามะชออาดอชาติต่อไปนิทรรศการสอสาราสะกดนะคะทออะ สอทัศเปลี่ยนสอสาราเป็นดอเด็กเป็นทออะดอทัศนิทรรศการนะคะต่อไปสรรพสินค้าพอพานสะกด สออะพอสับเปลี่ยนพอพานเป็นบอใบไม้เพราะว่าพอพานเป็นแม่อะไรคะแม่กกใบไม้ก็เป็นสออะบอสับสรรพสินค้า อ่ะก็จบแล้วนะคะสำหรับการติวนะคะทบทวนก่อนที่เราจะสอบปลายภาคประจำภาคเรียนที่หนึ่งนะคะเด็กๆก็อย่าลืมไปอ่านหนังสือตามที่ teacher ต่าย ได้บอกนะคะบ๊ายบายค่ะ